หนูไม่โทรมา ว่าไงลูกไม้
โอ้แม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่แม่พับพาอยู่
เออแม่ช่วยโอนเงินให้หนูก่อนหมื่นหนึ่งได้ไหม
เงินเดือนหมดแล้วเหรอลูกเอ้าเออหรือเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
พอดีรถหนูเสียกลางทางอ่ะแล้วหนูเรียกช่างมาแล้วหนูต้องจ่ายค่าซ่อมให้เขาเลยอะแม่
โอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
หนูไม่เป็นไรแม่แต่ช่างเขารับแต่เงินสดแล้วหนูมีเงินสดไม่พออะแม่ช่วยโอนให้หนูก่อนได้ไหม
อ๋อได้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 ลูกดูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่แม่หาเครื่องโอนเงินก่อนเอ๊ะอยู่นี่อยู่นี่นี่
แม่รีบโอนหน่อยนะเดี๋ยวหนูต้องไปธุระต่ออ่ะ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงลูกโอ้ยเข้าแอป โอ้ย ใครมาแป๊บนึงนะลูกนะมีคนมา
โอ้แม่คุยกับใครอะเสียงดังไปหน้าบ้านเลย ทำไมทำหน้างั้นนะแม่ แม่รีบโอนมาเร็ว โอนยังอะแม่